สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ วันนี้ผมจะทำคลิปที่เป็นคลิปที่ควรจะทำมา ตั้งแต่แรก ๆแล้วนะครับ ก็คือคลิปขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องนะครับ ช่องผมสามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนได้นะครับ 50 บาท นะต่อเดือน เดือนละ 50 บาทนะครับ ก็จะเป็นผู้สนับสนุนช่อง ผมไม่มีความสามารถนะครับในเรื่องของการ วาดรูปในเรื่องของการทำภาพนะครับ ฉะนั้นไอตัวโลโก้ที่คุณจะได้นะครับ ผมก็อยากทำให้มันน่ารักอะแต่ผมไม่มีความสามารถ อันนี้พูดตรงว่าผมไม่มีความสามารถเลยทำออกมาแล้วห่วยนะ ผมก็เลยใช้การที่มาตัดสีเอาแล้วกันนะครับ ตัดสีเอาของโลโก้ตัวเองว่า ถ้าเดือนแรกจะเป็นสีนี้ เดือนที่2จะเป็นแบบว่าจะมีขอบขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเต็มครบนะครับ1ปี สมมุติ support มาตลอด1ปีนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ นะก็ขึ้นเป็นรูปโลโก้ของ I-like-a-cat แบบชัดเจนเลยอะไรเงี้ยนะครับ ที่ผม ทำมาก็คือได้แค่นี้นะ อันนี้ก็คือสุดความสามารถแล้ว ทีนี้ในครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ต้องเท้าความกันก่อนเนาะ ครั้งแรกผมทำคลิปออกมา รอบแรกก็คือเป็นคลิปที่ ขอบคุณคุณ Kittipong นะครับ คุณ Kittipong เนาะสำหรับการ support นะสำหรับการ support ครั้งแรกนะครับ จากนั้นมาเข้าเดือนที่2ผมไม่ได้ทำคลิปขอบคุณคุณ Kittipong เลยนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่รู้ระบบของ YouTube เขาทำงานยังไงนะ เพราะพอเดือนที่2รู้สึกว่าชื่อของคุณ Kittipong ยังคาอยู่ แต่มันไม่ขึ้นว่า2เดือนนะครับ มันไม่ขึ้นว่า2เดือน มันขึ้นเป็น1เดือน ผมเลยไม่เข้าใจว่าระบบมันทำงานยังไง จนผ่านมา สักระยะหนึ่งคือผมเช็คอยู่นะครับ ก็ยังเห็นชื่อคุณ Kittipong อยู่ เห็นอยู่ แล้วผนวกกับตอนนั้นมันไม่มีใครสมัครเข้ามาเลยนะครับ ไม่มีใครสมัครเลย ไม่มีใครกดเข้ามาเลย ผมก็ โอเค คงไม่มีแล้วล่ะนะครับ เราก็คงไม่มีแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้มายุ่ง ไม่ได้มาดูอีกเลยนะครับ จน วันที่14สิงหานะครับ วันที่14สิงหาผมกดเข้ามาดู ผมถึงเห็นว่าของคุณ Kittipong อ่ะขึ้นเป็น3เดือนนะครับ ขึ้นเป็น3เดือน และมีคุณ A to Z ไม่ใช่ A to Z AZ 1000นะครับ คุณ AZ 1000กดสมัครเข้ามานะครับ3วันนะ ผมเพิ่งเห็นผ่านมาแล้ว3วันน่ะ ผมเพิ่งเห็นว่าเขาสมัครเข้ามานะครับ กดเป็น supporter ให้ กดเป็น support ให้นะครับ กดเป็น support ให้ ผมเพิ่งเห็น แล้วก็ ในวันที่16สิผมมาเช็คอีกทีคือวันที่16นะครับ ผมถึงเห็นว่ามีพี่นะครับ พี่เหมย นะครับ ก็มีพี่เหมยเนาะมากด sub ให้นะครับ ผมก็ คือทุกอย่างอ่ะ ผมไปขอบคุณใน Facebook ผมไปขอบคุณ ทุกคนใน Facebook นะครับ แล้ว ผมก็ไม่ได้ทำคลิป ผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลย ด้วย ไม่ใช่ไม่อ้างอย่างอื่นนะคือผมลืมจริงๆ ผมลืมผมกะว่าผมจะทำผมกะว่าผมจะทำแล้วผมก็ลืมที่จะทำนะครับ จน มันผ่าน ระยะเวลามา จนถึงวันเนี้ยนะครับวันเนี้ยที่ผมนั่งทำคลิปนี้อยู่เนี่ย คือผมเพิ่งมากดดูแล้วก็อ้าว ผมลืมทำคลิปนี่หว่า นะครับ ผนวกกับ คุณ A to Z เนี่ย ซับต่อนะครับซับต่อ นะคุณ A to Z ซับต่อตอนนี้ของคุณA to Z ก็จะเป็นที่ ซับมาแล้วนะครับ1เดือนนะอันนี้คือเข้าเดือนที่2นะครับผมเนี่ยไม่รู้ระบบการซับตรงนี้ของ YouTube จริงๆนะครับมันไม่ได้นับแบบ real time อ่ะคือพอมันครบ1เดือนปั๊บไอตัวอัปเดตล่าสุดอ่ะมันก็ค้างอยู่1เดือนนะครับมันไม่ใช่1เดือนกับ1วันนะ ผมเลย ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับสุดท้ายตอนที่ของคุณ Kittipong ผมก็เลยปล่อย นะครับปล่อยว่า คงเป็นค้างมั้ง นะฮะแล้วด้วยความที่เราอ่ะอันนี้ผมก็ยอมรับตรงๆว่าผมอ่ะ เอาแต่ได้นะครับมันเป็นฟีลของคนเอาแต่ได้คือ ผมรู้สึกว่า ก็คุณ Kittipong sub มาแล้วมันก็คาอยู่ในระบบทำไมผมต้องทำขอบคุณอีกวะนึกออกป่ะเข้าใจป่ะทำไมผมต้องทำคลิปขอบคุณอีก จนมาเห็นว่าอ๋อมันขึ้น3เดือนเว้ยมันขึ้น3เดือนแล้วแปลว่าเขา sub มาตั้งแต่ เดือนที่2เขาก็ sub เดือนที่3เขาก็ sub เพราะคุณพอเข้าใจความหมายผมใช่ไหม แล้วผมก็เลยไปทำเป็นแค่ข้อความขอบคุณในเพจนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่ถูกต้องเพราะว่าสิทธิประโยชน์ที่ผมให้จากการมาเป็นซับผมเนี่ยแน่นอนล่ะมันมีป้ายที่เป็นแบบว่า ซับมา1เดือนได้เป็นรูปนี้ซับมา2เดือนได้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะไม่มีความสามารถในการทำพวก อย่างเงี้ยนะพวกภาพอย่างเงี้ยผมไม่มีความสามารถ ไอตัว ภาพอันนี้นะครับที่ผมคิดออกเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ตอนแรกไม่มีสีไม่มีฉากหลังนะครับเดือนแรกไม่มีฉากหลังเดือนที่2เริ่มมีฉากหลังขึ้นมาหน่อย เดือนต่อมาเริ่มมีฉากหลังขึ้นมา ภาพพวกนี้นะครับเวลามาเม้นสมมุติว่าคุณมาเม้นเนาะมันก็จะมีไอ้ภาพพวกนี้โชว์อยู่หลังชื่อคุณนะครับทำให้เห็นว่าคนนี้พิเศษ นะแล้วก็ สิ่งที่ผมให้กับการมาสมัครในช่องผมก็คือผม จะทำคลิปขอบคุณ ผมอาจจะทำคลิปขอบคุณอันนี้คือที่ผมพูดไว้เนาะ แล้วผมเขียนไว้ว่า ผมจะทำขอบคุณทุกสิ้นเดือน ฉะนั้นน่ะ ถ้า ซึ่งมันกลายเป็นความผิดของผมอันนี้ผมพูดตรงว่ามันกลายเป็นความผิดของผมเนื่องจากว่า จริงๆทุกเดือนนะครับทุกเดือนผมต้องทำคลิปขอบคุณไม่ว่า วันนั้น คุณจะเพิ่งซับหรือเปล่าหรือคุณ ซับมานานแล้วแล้วมันกำลังจะหมดเดือนมันยังไม่หมดแล้วผม พอเข้าใจความหมายผมใช่ป่ะยังไงผมก็ต้องทำขอบคุณเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับนะครับ แต่ผมกลับเลือกที่จะ เอาประโยชน์ตัวเองเป็นหลักอะคือผมแค่อยากเอาประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะครับพูดง่ายว่ามันเป็นฟีลลิ่งของคนที่มันแบบ เหมือนอยากได้อะอยากได้อยากเอาอะนะมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับคลิปนี้มันก็คือจริงๆมันก็คือย้อนหลังนั่นแหละนะเป็นการทำย้อนหลังนะครับซึ่ง ถ้าพูดในมุมหนึ่งก็คืออันนี้พยายามแบบว่า ต้องบอกว่าอันนี้เขินนะอันนี้เขินเพราะว่าที่ผมจะไม่เปิดหน้านะครับผมจะไม่เปิดหน้าเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าใน Facebook Live นะครับใน Facebook Live ของผมเนี่ย ผมมีความตั้งใจว่าเดี๋ยวแพทหน้านะครับแพทหน้าเวลาผมไลฟ์เนี่ยผมจะพยายามเปิดกล้องแล้วนะครับจะพยายามเปิดกล้องคือมีกล้องแต่ไม่ได้ใช้อ่ะพอเข้าใจป่ะมีกล้องแต่ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้จะมีไปทำไมนะครับก็เลยจะพยายามเปิดหน้า นะ ให้คนเห็นท่าทางหน่อยเวลาเรา ทำตีบวกหรือเล่นเกมอะไรบางอย่างเนี้ยมันจะได้มี action ของตัวเองนะครับแต่ว่าสภาพตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้โกนหนวดไม่ได้อะไรนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากใครกินข้าวอยู่นะครับ หากใครกำลังกินข้าวอยู่ผมรบกวนอย่าเพิ่งกินนะครับหรือกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนะครับไม่งั้นคุณอาจจะสำรอกมา <laughs> ผมเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะอันนี้บอกก่อนผมเป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะครับในการ จะออกกล้องอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราอะหน้าตาไม่ดีนะครับเราอะหน้าตาไม่ดีเราแบบหน้าตาไม่ดีเลยการที่เราจะออกกล้องเงี้ยผมไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาล่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สักหน่อยวะนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคุณ Kittipong ขอบคุณคุณ AZ 1000นะครับขอบคุณพี่ Mei นะที่ เขาให้การสนับสนุนนะครับนะ อ่ะโอเคครับ ข้างๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเข้าใจว่าพอทำอย่างเงี้ยแล้ว เสียงมันจะไม่สะท้อนกำแพงคือมันเคยมีเสียงสะท้อนกำแพงอะครับแต่ว่าผมนั่งอยู่ใกล้กำแพงไงเสียงมันก็จะสะท้อน เด้งมานะครับฉะนั้นก็เลย <laughs> เอาไอเดียมาทำเห็นเขาทำแล้วมันเห็นเขาบอกกันว่าทำแล้วมันกันได้นะครับก็เลยทำเนาะ อ่ะโอเคเข้าสู่ไอ้นี่ของมันเลยนะก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ Mei นะครับขอบคุณคุณ Kittipong นะครับขอบคุณคุณ AZ 1000นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการสนับสนุน ช่องของผมนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนกันมาขอบคุณคุณ Kittipong สำหรับ3เดือนนะครับขอบคุณคุณ A to Z ที่สนับสนุนเข้าเดือนที่2นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ Mei นะครับ1เดือนที่สนับสนุนช่องผมนะครับขอบคุณมากครับ โอเคยังไงก็อันนี้ ผม ทำคลิปที่เปิด ตัวเองครั้งแรกนะครับก็ถ้าในไลฟ์เนี่ยถ้าคุณเห็นก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับคือจะไม่ได้เห็นเต็มหน้านะเพราะว่า ผมยังตัด ความรู้สึกของเรื่องของ ความมั่นใจไม่ได้นะครับผมยังขาดความมั่นใจอยู่นะ <laughs> ผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอวะมันจะดีเหรอวะนะครับอันนี้ก็คือทำออกมานี่ก็คือ สุดแล้วสุดของผมแล้วตอนเนี้ยนะแต่ว่าหลังจาก patch อัปเดตนะครับ patch BlackDesert อัปเดตเนี่ยผมก็คงจะเริ่ม เปิดกล้องนะครับเปิดกล้องอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะอยู่มุมจอนะฮะเล็กๆอยู่มุมจอนะครับก็ ยังไงก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพจไว้ด้วย I Like Cat นะครับ อ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ แล้วก็ต้องขอโทษคุณ Kittipong ขอโทษพี่ Mei นะครับขอโทษคุณ AZ1000 ไว้ด้วยนะครับเมื่อ ที่ไม่ได้ทำคลิปเนาะที่เขาซับมาครั้งแรกๆนะครับแล้วผมไม่ได้ทำคลิปเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายจ้า